เงินเฟ้อไทยล่าสุดออกมาแล้วนะครับ ตัวเลขเนี่ยสูงมากถึง เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ มากกว่าครั้งที่แล้วอีกนะฮะ เงินเฟ้อดูเหมือนจะหยุดไม่ได้แบบนี้เนี่ยรัฐบาลจะทำอย่างไร ธนาคารกลางจะแก้ไขด้วยวิธีไหน เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับ หรือว่าอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิก ผ่านการเป็น Membership ก็กดจอยข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับในนี้ชวนคุยนะถึงเรื่องประเทศไทยอีกแล้วนะครับ เพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยตัวเลขเงินค่อนข้างสูงแบบน่าตกใจเลยครับ น้ำมันแพงค่าไฟก็ขึ้นก๊าซธรรมชาติอาหารสดเนี่ยแพงขึ้นหมดเลยนะครับทำให้เงินเฟ้อล่าสุดเดือนมิยอเนี่ยนะฮะพุ่งถึง เจ็ดจุดหกหก เรียกว่าสูงสุดในรอบ สิบสาม ปีเลยครับโดยเงินเฟ้อเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับนั่นคือเรื่องของสินค้ากลุ่มพลังงานเนี่ยก็เรียกว่าเติบโตสูงถึง สามสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับโดยแบ่งเป็นน้ำมันนะฮะ สามสิบเก้าจุดสี่ห้า ครับค่าไฟฟ้านะครับเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แก๊สหุงต้ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับสินค้ากลุ่มอาหารเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยเนาะอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าพลังงานเป็นเหมือนสินค้าที่เป็นต้นตอการผลิตของสินค้าหลายๆอย่างตามมานะครับถ้าราคาพลังงานเนี่ยสูงขึ้นแบบนี้เนี่ยนะฮะค่าขนส่งนะครับค่าผลิตต่างๆนานาเนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งต้องบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่เกิดในประเทศไทยประเทศเดียวนะเป็นการเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะครับอย่างเช่นตุรกีเนี่ยครับก็พุ่งสูงถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิยอคือเดือนเดียวกันที่ไทยเนี่ยสูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแปลว่า เจ็ด กับ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า ดูแย่กว่าเยอะครับแม้กระทั่งกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นยุโรปเยอรมนีนะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็เงินเฟ้อพุ่งที่สุดในรอบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี หกสิบ ปีเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเรื่องของราคาพลังงานราคาน้ำมันเนี่ยก็เป็นราคาตลาดที่อ้างอิงจากทั่วโลกนะครับพร้อมและเกิดปัญหาเรื่องของ supply chain shock นะฮะเรื่องของสงครามที่ยูเครนและก็รัสเซียครับการคว่ำบาตรการ sanction ต่างๆนานาทำให้ทุกอย่างเนี่ยสินค้าดูเหมือนจะแพงขึ้นหมดเลยและผลักดันทำให้เงินเฟ้อในหลายๆประเทศเนี่ยเติบโตขึ้นด้วยครับซึ่งเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยครับผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเนี่ยก็ยังมองว่าเฮ้ยอาจจะหมดยุคเรื่องของดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ได้นะเพราะเงินเฟ้อต่อจากนี้เนี่ยอาจจะไม่กลับไปอยู่ในระดับต่ำอย่างที่เราเคยเห็นแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องด้วยเหตุการณ์หลายอย่างที่มันเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานของโลกนี้โดยสิ้นเชิงเลยเช่นเรื่องของ supply chain การคว่ำบาตรนะครับหรือสงครามเนี่ยนะครับมันดูยากมากที่แบบอยู่ดีๆรัสเซียจะจับมือกับทางอเมริกานะครับแล้วก็มาค้าขายกันอย่างปกติยกเลิกการคว่ำบาตรอะไรแบบนี้เหมือนโลกไม่ได้ถูกแบ่งแยกแล้วโลกไม่ได้เข้าสู่ช่วงเวลาที่แบบไม่ได้ย้อนกลับแล้วนะครับอีกทั้งความสัมพันธ์เรื่องของจีนเองกับอเมริกาเองก็มีเรื่องของ trade war ต่างๆนานาที่แบบไม่ดูไม่กินรอยกันอะไรแบบนี้ดังนั้นสินค้าราคาถูกที่เคยได้จากเมื่อก่อนจากจีนอาจจะมีเรื่องของภาษีนะครับแล้วก็สินค้าน้ำมันที่ถูกจากรัสเซียอาจจะไม่ได้เช่นเดียวกันทำให้เงินเฟ้อต่อจากนี้อาจจะเป็นอยู่ในเรทที่ค่อนข้างสูงกว่าที่เคยเป็นในอดีตครับพอเงินเฟ้อสูงแบบนี้เนี่ยนะครับดอกเบี้ยก็อาจจะอยู่ถูกยกตัวในระดับที่สูงกว่าเดิมด้วยก็อาจจะเป็นไปได้ครับพอเงินเฟ้อมันเติบโตแบบนี้นะครับธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีท่าทีที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยน่าจะในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนและจำเป็นต้องทำแล้วนะครับเพราะว่าค่าเงินบาทของเราเนี่ยถือว่าอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดค่าเงินบาทอยู่ที่ประมาณ สามสิ สิบห้าจุดหกเก้า แล้วฮะก็เรียกว่าอ่อนสุดในรอบหลายปีเลยครับพอค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยนะก็ส่งผลให้สินค้านำเข้าต่างๆน่าจะสูงขึ้นด้วยนะถ้าคุณนำเข้าอาหารถ้าคุณนำเข้าพลังงานราคาพลังงานในประเทศไทยหรือค่าน้ำมันที่ต้องเติมกันเนี่ยก็จะสูงมากขึ้นด้วยรวมถึงนะต้องใช้เงินจำนวนมากในการที่จะยื้อนะครับหรือว่ารักษาสกุลเงินบาทค่าเงินบาทให้มีสภาพคล่องที่เหมาะสมหรือว่าให้มีราคาที่แบบรับได้นะครับในก่อนนี้ทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยก็ได้มีการคาดการณ์ว่าอาจจะใช้เงินถึง หนึ่งแสนล้านบาทเลยในการพยุงค่าเงินตรงนี้ครับถ้าหากมาจุดนี้เนี่ยยิ่งขึ้นดอกเบี้ยช้าเท่าไหร่นะครับก็ต้องใช้เงินจากเอ่อ reserve เนี่ยนะครับเข้าไปพยุงค่าเงินมากขึ้นเท่านั้นขึ้นช้าไปเห็นไหมฮะรายจ่ายตามมาเป็นเงาตามตัวครับและหากดูเรื่องของเศรษฐกิจบ้างเนี่ยดูว่าจะสวนทางกันเลยนะครับนั่นคือเงินเฟ้อที่แบบมาขนาดนี้เนี่ยกดดันและเศรษฐกิจเองก็ยัง จี ดี พี ถูกปรับลดลงไปด้วยนะครับล่าสุดทางกกรนะครับก็ปรับ จี ดี พี ไทยลดลงเหลือ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากปัจจัยเรื่องของสงครามเงินเฟ้อและพลังงานราคาแพงครับซึ่งเรียกว่าหั่นลดลงนะตอนแรกเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเติบโตประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้หั่นลงเหลือ สองจุดเจ็ด ครับเหตุผลเรื่องง่ายๆเลยครับถ้าเงินเฟ้อยังแรงแบบนี้เนี่ยครับราคาต้นทุนด้านพลังงานแพงขนาดนี้เนี่ยกำลังรายจ่ายของคนเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะครับเพราะส่วนหนึ่งนะฮะเขาเองเนี่ยก็ต้องเอาไปจ่ายเรื่องของค่าใช้จ่ายจำเป็นเช่นพลังงานถูกไหมครับราคาอาหารที่แพงขึ้นทำให้เขามีส่วนเหลือน้อยลงเพราะมีส่วนเงินเหลือน้อยลงเนี่ยครับเขาก็จะจับจ่ายใช้สอยหรือสเปนเนี่ยน้อยลงด้วยให้เศรษฐกิจเนี่ยจะเริ่มฝืดเคืองมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนั้นนะครับนั่นคือเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ใกล้เข้ามาแล้วต่อจากนี้เนี่ยก็ยิ่งกดดันเรื่องของธุรกิจหนี้ครัวเรือนต่างๆนาให้เพิ่มขึ้นด้วยครับซึ่งเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็จะนำมาซึ่งการเลิกจ้างหรือการปลดพนักงานกันอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นมีข่าวข่าวหนึ่งเกี่ยวกับการเลิกจ้างของ Shopee นะครับที่จะปลดพนักงานโดยคนไทยเนี่ยลูกจ้างคนไทยเนี่ยก็กระทบเกินครึ่งเลยครับซึ่งการจ้างงานเองก็เป็นดัชนีตรงที่ชี้วัดเรื่องของเศรษฐกิจนะครับถ้าดัชนีการว่างงานเยอะเนี่ยนะครับรายได้ทางภาษีต่างๆนาหรือการ spend มีเงินไป spend เนี่ยก็จะลดน้อยลงก็เป็นดัชนีที่บอกว่าถ้าการจ้างงานเนี่ยแย่นะครับหรือว่าคนตกงานเยอะเนี่ยครับเศรษฐกิจเนี่ยหรือการจับจ่ายใช้สอยก็จะลดลงไปด้วยเศรษฐกิจก็จะแย่ลงไปด้วยครับซึ่งพอดูเหตุการณ์ต่อไปข้างหน้านี้เห็นว่าความเสี่ยงหรือว่าความท้าทายยังคงมากโขอยู่เลยนะครับทำให้ดัชนีตลาดของเซ็ตเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในจุดที่เก็บทรงไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนตัวผมผมก็ยังมองว่ายังร่วงน้อยนะฮะเมื่อเทียบกับพวกตลาดหุ้นดาวโจนส์หรือ NASDAQ ของอเมริกาครับอาจจะมาจากว่าตอนช่วงที่เขาขึ้นกันเราอาจจะไม่ได้ขึ้นด้วยนะครับลงเลยอาจจะลงไม่เยอะเท่ากับพี่ๆเขาเท่าไหร่ครับมาดูฝั่งของทางภาครัฐกันบ้างดีกว่านะครับว่าภาครัฐเนี่ยมีวิธีการจัดการเรื่องของปัญหาตรงนี้ปากท้องเรื่องของหนี้ครัวเรือนหรือการดอกเบี้ยขึ้นอย่างไรบ้างนะครับอย่างที่หลายคนเนี่ยเคยติดตามมานะครับท่านอาคมนะฮะก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของบ้านเราเนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการกระโดดผางออกมาเนี่ยว่าเฮ้ยไม่เห็นด้วยกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะจะซ้ำเติมเรื่องของเศรษฐกิจประเทศไทยอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพอดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยปุ๊บทางคลังเนี่ยนะครับก็มีการสั่งแบงก์รัฐนะครับตรึงอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยผู้ประกอบการครับจะเห็นภาพว่าอันนี้เนี่ยก็คือทำงานแยกกับธนาคารกลางอย่างชัดเจนนะธนาคารกลางมีหน้าที่ในการดูแลเสถียรภาพของค่าเงินบาทนะครับและท่านเนี่ยก็ได้ใช้เครื่องมือนั่นคือการขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองเพื่อจะเบรกความรุนแรงของเงินเฟ้อแล้วก็รักษาค่าเงินบาทให้มีเสถียรภาพนะครับในฝั่งของรัฐบาลเนี่ยก็มีหน้าที่ในการที่จะดูแลปกป้องประชาชนให้แบบว่า อยู่รอดได้เรื่องของปัญหาปากท้องต่างๆนะครับก็เลยมีคำสั่งนะครับหรือว่ามอบหมายให้กับธนาคารของรัฐเนี่ยเช่นธอสนะครับออมสินเนี่ยนะครับตรึงดอกเบี้ยเงินกู้ไว้ฮะกัดฟันอุ้มผู้เล่นรายย่อยหรือว่า เอส เอ็ม อี ต่างๆนานาครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าแบงก์พาณิชย์เนี่ยเอกชนเนี่ยเราสั่งเขาไม่ได้ถูกไหมเขาก็มีท่าทีของเขาต้องดูแลตัวเองปันผลอะไรแค่ตัวเองเอายังเอาไม่รอดนะครับคือมันก็ท้าทายกับทางเอกชนทุกคนนะครับแต่ว่าแบงก์รัฐเนี่ยยังพอที่จะสั่งยังพอที่จะดูแลกันได้ครับนอกจากนั้นเนี่ยทางคลังเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าเฮ้ยต้องทำการลดเรื่องของเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างน่ากังวลนะครับโดยนโยบายของทางคลังเนี่ยก็ได้แก่การตรึงราคาเรื่องของพลังงานในประเทศนะครับโดยใช้กองทุนน้ำมันครับไอ้อีกขาหนึ่งเนี่ยก็คือการช่วยเหลือปากท้องของประชาชนครับเอาที่ประเด็นก่อนนะฮะการตรึงราคาน้ำมันเนี่ยเห็นภาพว่าตอนนี้เนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ยก็ติดลบไปหลักแสนล้านบาทเลยนะครับซึ่งการที่ติดลบอะไรแบบนี้เนี่ยก็ต้องหาเงินมาโปะนะครับโดยที่จะตั้งเป้าไปที่เรื่องของราคาน้ำมันดีเซลนะเพื่อว่าจะไม่ให้กรอบของราคาเนี่ยนะครับสูงเกินกว่าสามสิบห้าบาทนั่นเองซึ่งตัวเลขที่น่าสนใจนะครับนั่นคือตอนนี้เนี่ยทางกองทุนเนี่ยอุดหนุนดีเซลนะครับมากกว่าลิตรละสิบบาทเลยครับอย่างเช่นถ้าขายล้านลิตรเนี่ยมันก็สิบล้านแล้วนะครับไม่น้อยนะฮะและซึ่งราคาปัจจุบันของดีเซลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดเก้าสี่ นะครับก็เรียกว่าอยู่ในกรอบสามสิบห้าจริงๆครับไม่เกินเลยฮะแต่ใกล้แล้วนะครับซึ่งจริงการอุดหนุนราคาน้ำมันเนี่ยนะครับก็เห็นภาพว่าต้องใช้เงินประมาณมหาศาลนะเงินมาจากตรงไหนแล้วต้องกู้หนี้หรือเปล่านะครับอีกทั้งยังมีผลประโยชน์เรื่องของโรงกลั่นอีกนะฮะหลายคนบอกว่าโรงกลั่นเอาเปรียบไปหรือเปล่าเนี่ยครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าเฮ้ยมันจะแก้ไขปัญหาในส่วนไหนได้บ้างในฝั่งของพลังงานนะครับต่อมาในดูในฝั่งของครัวเรือนกันบ้างดีกว่านะครับท่านอาคมนะฮะก็เป็นทางขุนคลังของรัฐบาลชุดนี้นะครับก็ออกมาแสดงความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อเหมือนกันนะครับซึ่งปัญหาเรื่องปากท้องเนี่ยโดยขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับก็จะทำการต่อมาตรการนะฮะลดภาษีดีเซลหากรายได้มีเพียงพอครับหมายความว่าทั้งเรื่องของกองทุนนะครับก็มีการอุ้มเรื่องของราคาดีเซลตรงนี้ฮะแล้วก็ลดหย่อนภาษีเรื่องดีเซลด้วยนะถ้าแบบว่ารายได้ของทางรัฐเพียงพอก็จะทำการ support ตรงนี้กับประชาชนครับโดยทางขุนคลังเนี่ยยังบอกต่ออีกนะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับโลกเนี่ยอยู่ในภาวะโควิดนะครับประชาชนเนี่ยมีรายได้ที่หายไปดังนั้นเนี่ยทางรัฐเนี่ยจำเป็นต้องอัดฉีดเงินต้องช่วยนะครับและได้มีการพูดถึงวงเงินกู้ตามพรกกู้เงินฉบับพิเศษสองฉบับรวมเป็นเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทด้วยครับโดยบอกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนนี้นะครับนำไปใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจและส่วนที่เหลือเนี่ยครับใช้กับการสาธารณสุขการแพทย์แล้วก็เป็นมาตรการการกระตุ้นกำลังซื้อของประชาชนนั่นเองนะครับเช่นพวกโครงการคนละครึ่งอะไรเราเที่ยวด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับและทางขุนคลังยังมีการอ้างอิงนะครับกล่าวถึงธนาคารโลกนะฮะแล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ อีกด้วยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลของทุกประเทศเนี่ยจำเป็นต้องออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยไม่ต้องห่วงเรื่องหนี้สาธารณะด้วยฮะซึ่งระดับหนี้สาธารณะของแต่ละประเทศเนี่ยขึ้นอยู่กับขีดความสามารถในการชำระหนี้ในแต่ละประเทศซึ่งบางประเทศสามารถทำหนี้สาธารณะเนี่ยได้สูงกว่า หนึ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ด้วยครับซึ่งหลายคนบอกว่าเปรยๆมาแบบนี้เนี่ยใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับกำลังจะบอกว่าตอนนี้ ไอ เอ็ม เอฟ หรือธนาคารโลกก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องแคร์เรื่องของหนี้ต่อ จี ดี พี ก็ได้นะทุกประเทศเนี่ยต้องเอาใจประชาชนก่อนนะครับต้องดูแลประชาชนก่อนและเรื่องหนี้ต่อ จี ดี พี เนี่ยปกติจะมีเพดานอยู่ใช่ไหมไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าบางประเทศเนี่ยก็มีความเข้มแข็งไงในการที่จะสร้างหนี้ได้เยอะกว่าเพดานที่ตัวเองวางไว้ก็ได้นะครับเพราะบางประเทศเนี่ยขึ้นไปถึงเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แล้วนะครับแม่ก็เรียกว่าใจคอไม่ดีเลยนะครับและซึ่งล่าสุดแต่ตอนนี้เนี่ยหนี้ต่อ จี ดี พี ของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็มีการขยายเพดานเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเพดานที่หกสิบนะครับตอนนี้ขึ้นไปเจ็ดสิบแล้วล่ะก็ต้องดูต่อไปว่าเฮ้ยอาจจะมีพรกกู้เงินใหม่ๆออกมาไหมและหนี้สาธารณะจะเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าก็มีรูมให้ไปถึงเจ็ดสิบได้อยู่ครับอันนี้คือหน้าตาที่ไทยต้องรับมือนะครับกับเรื่องของเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นการอัดฉีดเงินเพื่อช่วยเรื่องของครัวเรือนก็ส่วนหนึ่งนะครับกดราคาพลังงานก็ส่วนหนึ่งครับดูที่ว่าจะไปต่อได้ไกลกันแค่ไหนครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยเป็นแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองหรือว่าจะสนับสนุนช่องนี้อยากให้กำลังใจช่องนี้ก็กดสมัครสมาชิกข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในห้องเรียนวงในก็มีคอนเทนต์พรีเมียมมากมายนะแล้วมีไลฟ์ให้ฟังทุกอาทิตย์มีกลุ่มวงในไว้แลกเปลี่ยนกันด้วยคอนเทนต์ก็เป็น macroeconomic นะครับทองคำแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์และก็เรื่องของคริปโตเคอเรนซีด้วยครับโอเคมาสรุปคลิปคลิปนี้กันว่าคุณได้ความรู้อะไรบ้างนะครับในที่พูดถึงเรื่องของเงินเฟ้อของประเทศไทยที่เติบโตค่อนข้างรุนแรงถึง เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแรงกว่าครั้งที่แล้วอีกนะฮะปัญหาส่วนใหญ่ต้นตอส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องของพลังงานนั่นเองครับเช่นค่าน้ำมันแพงขึ้นกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับค่าไฟแพงขึ้นกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับค่าแก๊สหุงต้มนะครับแล้วก็ค่าอาหารก็แพงขึ้นเป็นเงาตามตัวเพราะว่าพลังงานเป็นเหมือนต้นทุนของทุกสรรพสิ่งนั่นเองครับทางหน่วยงานกกลก็ออกมาบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยถูกหั่น จี ดี พี ให้ลดต่ำลงไปเหลือแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับจากตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองด้วยเหตุผลเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยที่จะใกล้ขึ้นเข้ามาจากนี้แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวนั่นเองนะครับพอดูเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยก็ต้องเข้าใจตัวของท่านแบงก์ชาติด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าเงินไทยค่อนข้างอ่อนสุดในรอบหลายปีเลยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกเก้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์แล้วนะครับทำให้พอค่าเงินบาทไทยอ่อนแบบนี้เนี่ยสินค้านำเข้าต่างๆก็จะแพงขึ้นเป็นเงาตามตัวรวมถึงพลังงานรวมถึงน้ำมันด้วยยิ่งทวีความเงินเฟ้อขึ้นแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนั้นต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะเบรกความแรงของเงินเฟ้อนั่นอาจจะต้องแลกมาจากการเติบโตที่ต่ำของเศรษฐกิจนะครับซึ่งเป็นไปได้ครับเพราะว่าถ้าครั้งที่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับจำนวนคนตกงานก็จะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วพอคนตกงานเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยการ spending การจับจ่ายใช้สอยหรือการกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะถดถอยลงไปครับต่อไปมาดูของทางภาครัฐทางคลังกันบ้างดีกว่าว่ามีนโยบายในการช่วยเหลือประชาชนที่พ้นจากวิกฤตเงินเฟ้ออย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องของดอกเบี้ยนะครับก็มีการตรึงดอกเบี้ยสำหรับธนาคารของทางภาครัฐทั้งเช่นออมสินหรือธอสนะครับเพื่อให้รายจ่ายของประชาชนเนี่ยยังคงต่ำอยู่นั่นเองครับสองนะครับก็ดูแลเรื่องของพลังงานนะครับก็มีการกะเตรียมจะหาเงินเติมกองทุนน้ำมันนะครับที่ขาดทุนเป็นหลักแสนล้านแล้วก็กำลังพิจารณาเรื่องของการต่อนโยบายการผ่อนปลนเรื่องของภาษีน้ำมันนั่นเองครับก็พยายามกดดีเซลเนี่ยให้อยู่ที่มันสามสิบห้าบาทต่อลิตรนะครับซึ่งปัจจุบันก็ สามสิ สามสิบสี่จุดเก้า แล้วนะครับก็ใกล้ สามสิบห้า แล้วครับซึ่งตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือตัวของกองทุนเนี่ยอุดหนุนดีเซลเนี่ยลิตรละสิบ บาทเลยนะครับดังนั้นถ้ากองทุนเนี่ยไม่ได้ช่วยแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นดีเซลถึง สี่สิบห้า บาทเนี่ยก็เป็นไปได้ครับนอกจากการตรึงราคาน้ำมันเพื่อจะกดให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ต่ำลงแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งคือการช่วยเหลือเรื่องปากท้องครับจากที่ทุกคนรู้ว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนก็เออน่าจะมีปัญหาเรื่องปากท้องจริงๆเพราะว่าราคาสินค้าเนี่ยมันแพงขึ้นมากนะครับก็มีการพูดถึงพรกตัวหนึ่งก็คือพรกกู้เงินนะครับที่มูลค่ารวมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านนะครับซึ่ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นการดูแลประชาชนความเป็นอยู่นะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของสาธารณสุขนะครับแล้วก็เรื่องของกระตุ้นการท่องเที่ยวการส่งเสริมเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนครับแต่ประเด็นหลักๆเนี่ยมีการอ้างถึง ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ธนาคารโลกด้วยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีคำแนะนำนะครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องช่วยเหลือประชาชนนะครับโดยที่ไม่ได้แคร์จำนวนหนี้ต่อ จี ดี พี ผมจริงหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องตั้งเป็นข้อสงสัยเลยว่าไม่แคร์เนี่ยจะดีจริงหรือไม่นะครับแล้วก็อ้างว่าหลายๆประเทศเนี่ยนะครับก็มีหนี้ต่อ จี ดี พี สูงเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังอยู่ได้ซึ่งก็อาจจะจริงไม่จริงหรือเปล่าก็ลองพิจารณากันดูนะครับแต่เขาบอกว่าฟังแล้วเสียวแวบเล็กๆนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยหนี้ต่อ จี ดี พี ของไทยเนี่ยขึ้นไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้จะมีพรกกู้เงินอะไรออกมาต่อจากนี้หรือเปล่าก็ต้องติดตามดูกันตอนต่อไปนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่ฟังจบถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property นะเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.